เอาเลย
ก็ได้
ครับ ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านรักไทยครับ
ไม่ได้เสียงเราไม่ดี
อืม
เรามานั่งเรือในอ่างเก็บน้ำบ้านรักไทย นี่ครับ
แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอน
ที่แม่ฮ่องสอนครับ
ที่สำคัญเรามาฉลองวันเกิดคุณครูกันทริปเนี้ย
หมู่บ้านจีนหมู่บ้านจีนครับ
ตอนนี้เรามาฉลองวันเกิด ครูอุ
ทริปนี้มาฉลองวันเกิดครูโดยเฉพาะเลยนะ
อร่อยมากบรรยากาศดีมาก
Special
หนาวมาก หนาว
ปลอม
โมเล็บปลอม <laughs> หนาวมากโมเล็บปลอม มีช้าด้วยมีช้าด้วยเขาแถมช้าด้วย ล่องเรือเมื่อกี้บอกล่องเรือแล้วใช่ไหม ล่องเรือหารัก ฮะ
ครูเขาก็พูดเหมือนกัน
เออ
เลยนะหนูพูดเป็น
ล่องเรือมารัก
เสิร์ฟพูดไง
คุณครูมีปากอาวุธอยู่แล้ว
สักคน เฮ้ยเพลงล่องเรือมาหารักหน่อยดิ
ล่องเรือมาหารัก
จิบน้ำชาด้วยนะคะ
สักคน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โป๊ะตึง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 
อังเปย
รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำ
เสียงทำเสียงหล่อเลยเสียงหล่อ
และร้อยลำ